สวัสดีเพื่อนชาวโคตรสำลีทุกคนครับวันนี้ผมก็มีน้ำยาซอนิกนะครับ Wrigley Doublemint Chewy Gum นะครับมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะว่าน้ำยาตัวนี้เนี่ยกลิ่นและรสชาติจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาดูข้างหน้าก่อนนะว่ารายละเอียดของตัวขวดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเขียนว่า Wrigley นะครับแล้วก็ Doublemint Chewy Gum นะครับก็น้ำยาตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นแตงโมนะหอมๆหน่อยนะเพราะว่าผมได้ลองมาละแต่ก็จะมาลองในคลิปนี้ให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะครับขนาดนิโคตินนะครับ30 มิลลิกรัมนะครับเป็นน้ำยาซอนิกนะครับตัวนี้ก็ตรงนี้ก็ได้เขียนนะ watermelon นะครับก็เป็นแตงโมนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเขาผสมผสานกันระหว่างตัว Doublemint นะครับแล้วก็แตงโมเขาก็คิดชื่อออกมาเป็น Wrigley นะครับก็ตัวนี้เนี่ยกลิ่นต้นๆเลยเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับกลิ่นหมากฝรั่ง Doublemint นะครับถ้าเพื่อนเคยลองกินกันดูนะครับว่ากลิ่นมันเป็นยังไงก็จะอ๋ออะไรประมาณนี้นะครับมาดูข้างๆขวดนะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็ได้เขียน Let's Get Pod นะครับสำหรับตัว Let's Get Pod นะครับเพื่อนๆอาจสงสัยว่าคืออะไรนะครับก็คือผมลองไปหาข้อมูลมาเนี่ยก็จะมีเพจ Facebook นะครับเราสามารถไปหาข้อมูลได้นะว่าใน Let's Get Pod Thailand เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะก็คือมีตัวแทนทางไทยอย่างเป็นทางการนะครับในการดูแลในส่วนของน้ำยาตัวนี้หรือว่าตัว pod ต่างๆแล้วก็โปรโมชั่นนะครับก็ลองเข้าไปหาดูกันได้นะอย่างโปรโมชั่นเนี่ยเขาก็จะมีพวกกล่องสุ่มอะไรต่างๆนะครับเนี่ยก็แสดงว่าน้ำยาตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางทีมงาน Thailand นี่แหละเป็นคนผลิตหรือว่าคิดค้นขึ้นมานะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับเขามีหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับ pod นะครับก็มีทั้ง Facebook แล้วก็ LINE เว็บไซต์ต่างๆก็ลองเข้าไปดูกันนะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับ Start something fresh นะครับก็แบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้มันสดชื่นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ PGVG 50 50 นะครับขนาด 30 ml ตัวขวดนะครับก็เป็นสีดำนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลองดมกลิ่นน้ำยาดูนะว่าตัวกลิ่นน้ำยาเนี่ยเป็นกลิ่นอะไรนะครับ ผมลองดมกลิ่นน้ำยาดูเนี่ยตัวกลิ่นน้ำยาเนี่ยมัน ค่อนข้างจะออกไปทางแตงโมซะเยอะเลยนะไม่ค่อยได้กลิ่นตัว Doublemint สักเท่าไหร่นะครับเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นกลิ่นแตงโมเพียวๆเลยประมาณนี้นะเพราะว่ากลิ่นมันไม่ค่อยแรงนะเดี๋ยวเราลองมาดูสีของน้ำยานะเดี๋ยวผมจะลองหยดใส่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองหยดใส่ตัวแทงนะครับตัว pod นะผมจะใช้ตัว dot mod นะครับแล้วก็ตัวคอยมูของ dot mission นะครับตัวนี้เป็นลวดฟิลแคปตันนะที่ผมใช้โอห์มอยู่ประมาณ 0.5 นะครับเอาไว้สำหรับใช้กับพวกซอนิกอยู่แล้ว นะครับสีของน้ำยาเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะออกไปทางเหลืองๆนะครับไม่ได้ใสมากถ้าเป็นอย่างตัวที่แล้วที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นลิ้นจี่นะตัวลิ้นจี่เนี่ยสีมันจะใสเลยนะไม่มีสีเหลืองๆแบบนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาลองสูบกันเลยนะว่า feel การสูบแล้วก็ตัวกลิ่นแล้วก็ตัวนิโคตินความเย็นต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนฟังอีกทีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเรามาพูดถึงตัวกลิ่นของน้ำยา Wrigley Doublemint ตัวนี้ก่อนเลยนะตัวกลิ่นเนี่ยอย่างที่ผมดมตอนแรกเลยนะมันรู้สึกว่าตัว Doublemint เนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะครับต้นๆมันอาจจะมานะเหมือนเวลาเราสูบเข้าไปอ่ะมันเป็นกลิ่น Doublemint นิดนึงนะครับแล้วก็มีแตงโมมาด้วยนะแต่เวลาพ่นออกเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นแตงโมล้วนๆเลยนะครับแล้วเวลาเราพ่นเสร็จออกไปเนี่ยเวลาเราไม่ได้สูบหรือว่าหยุดสูบไปเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวกลิ่นของ Doublemint อ่ะมันจะอยู่ในปากเราอ่ะในตัวความเย็นของมันนะครับซึ่งแตกต่างกับตัวลิ้นจี่มันจะเป็นแบบเวลาสูบอ่ะเป็นกลิ่น Doublemint เลยแล้วก็เวลาพ่นออกไปเป็นกลิ่นลิ้นจี่เลยแล้วก็กลิ่นหายไปแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยก็คือเป็นกลิ่น Doublemint บางๆนะเวลาสูบเข้าไปนะครับ layer แรกแล้วก็เวลาพ่นออกมาเนี่ยเป็นกลิ่นแตงโมชัดเจนนะครับแล้วก็ layer ต่อมาเป็นกลิ่นที่แบบ Doublemint อยู่ในปากเราเย็นๆประมาณนี้นะครับต่อมานะครับตัวความเย็นของน้ำยาเนี่ยเท่าที่ผมลองมานะครับความเย็นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ความเย็นที่รู้สึกเลยว่ามันเย็นขึ้นสมองเลยนะว่าเวลาเราดูดจัดๆเนี่ยก็ระดับความเย็นเนี่ยเต็ม5ผมก็ให้ไป4นะเพราะว่าสำหรับใครที่ชอบความเย็นอยู่แล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยเพราะว่ามันเย็นรู้สึกให้ความสดชื่นจริงๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับตัวนิโคตินนะพอสูบไปนานๆเนี่ยผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมึนตื้อๆเหมือนกับตัวลิ้นจี่สักเท่าไหร่นะมันรู้สึกว่าไอตัวความเย็นเนี่ยมันเข้ามากบตัวนิโคตินไปซะเยอะนะครับมันเป็นความสดชื่นซะมากกว่านะเพราะว่าไอตัวลิ้นจี่เนี่ยมันไม่ค่อยมีความเย็นเยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าพอเป็นตัวแตงโมแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามีความเย็นเข้ามาเยอะนะมันทำให้ลดอาการของนิโคตินนะครับเหมือนผลกระทบจากนิโคตินลงไปนะครับเป็นความเย็นที่ให้ความสดชื่นซะมากกว่านะครับสรุปโดยรวมนะครับกลิ่น Doublemint นะครับแตงโมค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับความเย็นที่มันออกมาแล้วก็ตัวกลิ่นค่อนข้างที่จะชัดนะครับไม่ได้รู้สึกว่าตัวกลิ่นเนี่ยมันหายไปนะครับก็คือมี Doublemint เบาๆแล้วก็ตบท้ายด้วยแตงโมนั่นเองนะครับก็น้ำยาตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสดชื่นจริงๆนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะน้ำยาตัวนี้ก็ลองเข้าไปหากันได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับเกี่ยวกับ Let's Get Pod นะครับช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็คลิปนี้รีวิวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆณที่ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับใช้เองก็เป็นยังไงก็บอกตรงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ